การปลูกพืชในเข่งแบบบ่ต้องรดน้ำบ่อยก็สิช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับพืชผักนะครับบ่เหี่ยวเฉาวิธีทำนะครับเฮาก็ทำการปรุงดินก่อนเทดินลงไปในกระบะผสมแกบเก่าหรือว่าแกบหมักปุ๋ยคอกก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่าเป็นปุ๋ยเป็นอาหารให้กับพืชหลังจากที่เฮาเททุกอย่างลงไปในกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็ทำการผสมสินำดินใส่ในเข่งกับประมาณหนึ่งส่วนสี่เตรียมเป็นขวดทำการเจาะรูอยู่ประมาณสิบรูนะครับนำมาวางใส่ลงในเข่งนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นต้นพริกเติมดินใส่ลงไปให้เต็มเลยนะครับหลังจากที่เราเติมดินลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็บีบดินลงไปจังหน่อยทำการรดน้ำนะครับสำหรับน้ำที่เราเติมลงไปในขวดมันก็สิขังอยู่ในขวดอยู่นะครับอันนี้มันก็สิเป็นการเติมน้ำให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างได้เร็วนะครับหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับนำไปตั้งไว้ในที่ลมลำไรก่อน สามถึงสี่ มื้อเราถึงจะนำไปตั้งไว้กลางแดดได้ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำการปลูกมาแล้วเดือนหนึ่งตัวนี้ก็สิเป็นต้นบักเขือเทศก็มีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับเทคนิคนี้นะครับสามารถปลูกพืชได้หลายชนิดไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับพวกพืชผักสวนครัวจากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งถือว่าได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับสำหรับในมื้อนี้นะครับสิมาสาธิตวิธีการปลูกพืชในเข่งแบบบ่ต้องรดน้ำบ่อยครับเป็นวิธีการที่เฮาคิดค้นขึ้นมานะครับที่เฮาได้นำเอาสิ่งของเหลือใช้ก็คือขวดน้ำเฮาก็นำมาใส่ในการปลูกผักหรือว่าปลูกพืชในกระถางแบบบ่ต้องรดน้ำก็สิช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับพืชผักหรือว่าพืชที่เฮาปลูกในกระถางได้เป็นอย่างดีบ่เหี่ยวเฉามีการเจริญเติบโตที่ดีสำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับก็มีส่วนที่เป็นดินก็สิประกอบไปด้วยแกบเก่าหรือว่าแกบหมักหนึ่งส่วนหน้าดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหมักหนึ่งส่วนก็จะมีขวดน้ำนะครับจำนวนสองขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรพันธุ์พืชที่เฮาสินำมาปลูกต่อมาก็สิเป็นน้ำภาชนะสำหรับปลูกในมื้อนี้สิใส่เป็นเข่งนะครับซึ่งเข่งก็สิมีรูระบายน้ำได้เป็นอย่างดี สำหรับวิธีทำนะครับเฮาก็ทำการปรุงดินก่อนเทดินลงไปใน กระบะผสมต่อมาก็จะเป็นแกบเก่าหรือว่าแกบหมักก็สิซอยในเรื่องของการเฮ็ดให้ดินร่วนซุยแล้วก็เก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินปุ๋ยคอกนะครับซึ่งปุ๋ยคอกก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่าเป็นปุ๋ยเป็นอาหารให้กับพืชปุ๋ยคอกนี่เฮาควรสิทำการหมักก่อนก่อนที่เฮาสินำมาใส่ หลังจากที่เฮาเททุกอย่างลงไปในกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเฮาก็ทำการผสมถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นจำนวนหลายๆก็สามารถใส่กระบะแล้วก็ใส่จอบแทนได้ส่วนที่เป็นดินนะครับผู้ใดบ่มีแกบเก่าก็สามารถใส่ใบไม้แห้งแทนได้หลังจากที่เฮาผสมส่วนที่เป็นดินเสร็จเรียบร้อยต่อไปเฮาก็สินำดินใส่ในเข่งการใส่ดินรอบแรกก็คือใส่ร่องก้นกระถางก่อนนะครับกับประมาณหนึ่งส่วนสี่ต่อไปเฮาก็เตรียมเป็นขวดทำการเจาะรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในแต่ละขวดเฮาก็จะทำการเจาะรู อยู่ประมาณสิบรูนะครับเจาะห่างจากก้นขวดขึ้นมาประมาณสองนิ้วเวลาเราเทน้ำลงไปน้ำก็สิขังอยู่บริเวณนี้นะครับก็สิสามารถเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินในกระถางได้นะครับต่อไปเราก็นำมาวางใส่ลงในเข่งนะครับสำหรับการวางเราก็สิบ่วางชิดข้างเข่งจนเกินไปนะครับเราก็สิเว้นระยะจักหน่อยเติมดินลงไปเพื่อพยุงให้ขวดมันอยู่ก่อนนะครับเข่งหนึ่งเราก็สิใส่อยู่สองขวดหรือว่าถ้าเข่งใหญ่ๆเนี่ยเราก็ใส่หลายขวดได้ขวดที่สองก็เฮ็ดคือกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็สินำเอาต้นพันธุ์มาเทียบมาวัดเบิ่งก่อนครับให้ระดับโคนของต้นพันธุ์ให้อยู่ประมาณปากของกระถางหรือว่าของเข่งพอดีสำหรับดินเราก็สิเติมใส่เต็มกระถางเลยนะครับต่อไปเราก็สินำต้นกล้าออกจากกระถางสำหรับมื้อนี้นะครับเราก็สิใส่เป็นต้นพริก เติมดินใส่ลงไปให้เต็มเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมดินลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็บีบดินลงไปจักหน่อยคือพยายามคุ้นให้มันเป็นหลังเตาครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็ทำการรดน้ำนะครับสำหรับน้ำที่เราเติมลงไปในขวดมันก็สิขังอยู่ในขวดอยู่นะครับอันนี้มันก็สิเป็นการเติมน้ำให้น้ำมันไหลลงไปข้างล่างได้เร็วนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปคือเรานำไปตั้งไว้ในที่ลมลำไรก่อน สามถึงสี่ มื้อเราถึงจะนำไปตั้งไว้กลางแดดได้สำหรับการรดน้ำนะครับในช่วงแรกเราก็ทำการรดน้ำเช้าแลงก่อนหลังจากที่พืชผักที่เราปลูกลงไปในกระถางฟื้นตัวเราก็ทำการรดน้ำเฉพาะช่วงเช้าเราควรที่เติมน้ำลงไปใส่ในขวดให้มันเต็มทุกครั้งนะครับที่เราทำการรดการให้ปุ๋ยเราสามารถให้ได้เลยนะครับหลังจากปลูกไปแล้วสิบห้ามื้อสิเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแต่สำหรับปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเราสามารถทำการราดรดหรือว่าฉีดพ่นได้เลยนะครับหลังจากที่เราปลูกการเติมปุ๋ยนะครับเราสามารถเติมเป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพลงไปในขวดได้เราควรที่เจือจางก่อนนะครับก่อนที่เติมลงไปในขวด ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราทำการปลูกมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับต้นนี้ก็สิเป็นต้นบักเขือเทศก็มีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็บริเวณหน้าดินครับมีความชุ่มชื้นก็จะเห็นได้ว่านะครับเทคนิคนี้สูตรนี้นะครับเฮ็ดให้ต้นมะเขือเทศของเรานะครับมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับก็สิมีประโยชน์ในเรื่องของการเก็บรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินได้เป็นอย่างดีสองก็คือเฮาบ่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยสามซอยประหยัดน้ำสี่ก็คือเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ที่สุดสามารถปลูกพืชได้หลายชนิดบ่ว่าสิเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับพวกพืชผักสวนครัวสามารถนำมาปลูกในลักษณะนี้ได้นะครับสำหรับการปลูกวิธีนี้ก็สามารถอยู่ได้โดนครับโดยเฉพาะขวดเราสามารถอยู่ได้จนกว่าบักพริกของเราสิตายเพราะว่ามันย่อยสลายได้ยากอยู่แล้วเราก็สามารถปลูกได้หลายรอบอย่างต้นนี้ถ้าเก็บผลผลิตแล้วหรือว่าต้นเสื่อมโทรมแล้วเราก็สามารถปรุงดินใหม่แล้วก็เอาชุดปลูกชุดเก่าลงมาปลูกได้เลยครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับเทคนิคนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาในการรดน้ำนะครับมีขั้นตอนการทำที่ง่ายแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่เฮานำมาเฮ็ดก็สามารถหาได้ง่ายเป็นการประยุกต์ใช้เอาของที่มีอยู่ให้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดผู้ใดที่สนใจนะครับก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งได้จากการที่ผมเฮ็ดแล้วก็ทดลองเบิ่งถือว่าได้ผลดีครับ